ระวังนะ ตลอดเส้นทางของวัชรพลนะคะจากการที่สำรวจแล้วเชื่อว่าปริมาณน้ำนั้นนะคะก็ยังมีปริมาณที่สูงกว่า1เมตรค่ะแต่ว่าชาวบ้านบอกว่าในบางจุดนั้นปริมาณน้ำนั้นเริ่มลดลงนะคะก็ลดลงเพียงแค่10เซนติเมตรเท่านั้นบางจุดที่เราพบค่ะอย่างเช่นจุดนี้นะคะที่เรากำลัง ใช้เรือในการเดินทางอยู่สังเกตจากประชาชนค่ะที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำนะสองฝั่งเราต้องเรียกว่าเป็นแม่น้ำไปแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วจุดนี้มันคือถนนที่ใช้ในการสัญจรไปมานะคะความลึกของพี่เขาที่เขาวัดให้ดูนี่แหละค่ะอยู่ในระดับเอวค่ะ ถนนวัชรพลเขตบางเขนเป็นพื้นที่รับน้ำต่อมาจากเขตสายไหมซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือค่ะมีคลองลำผักชีและก็คลองหนองจอกส่วนทิศตะวันออกค่ะก็ติดกับเขตคลองสามวามีคลองพญาสุเรนและคลองคูบอนโดยทั้งเขตสายไหมและก็เขตคลองสามวาค่ะเป็นพื้นที่ที่กรุงเทพมหานครนะคะประกาศเป็นพื้นที่อพยพผ่านมาประมาณ2สัปดาห์ค่ะชาวบ้านในถนนวัชรพลเริ่มปรับตัวอยู่กับน้ำได้แล้วแต่สำหรับผู้สูงอายุก็ยังมีความกังวลเนื่องจากว่าไม่เคยคาดคิดว่าปริมาณน้ำจะสูงขนาดนี้
อยู่ได้อยู่ชั้นบนอยู่แบบลำบาก
นี่ก็ไม่มีที่อยู่นี่ก็เก็บนู่นเก็บนี่มาต่อเขาก็มานั่งได้
นี่ก็ วันนี้อยู่บ้านไม่ได้อยู่นู่น ซอยหกพี่น้องก็มาอยู่นี่
อยู่ ท่วม
ท่วมทั่วกันหมดอ่ะไม่ค่อยจะมี
น้ำท่วม
แถวที่มัน
คนก็ไม่มีอะไรกินกันอ่ะ
แบบบ้านชั้นเดียวด้วยเลยท่วม
พรุ่งนี้ปีนี้เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นมีก็มีแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมี
ปกติที่ท่วมขนาดไหนคะปีอื่นๆ
ปีอื่นๆก็
ก็ 30-40 เซน
ไม่เยอะก็อยู่ไปแบบนี้แหละอยู่แบบลำบากลำบากอ่ะ
แล้วงานการก็ไม่ได้ทำตอนนี้งาน ปิดหมด โรงงานก็ท่วมเนี่ยโรงงานอยู่ตรงเนี้ย
เช่นเดียวกับอีกหลายครอบครัวค่ะที่เกรงว่าหากน้ำจะยังคงท่วมไปอีกประมาณ1สัปดาห์อาหารที่ตุนไว้ก็จะหมดลงซึ่งในภาวะน้ำท่วมพวกเขาต้องหยุดงานและขาดรายได้
อยู่ได้หนูอยู่ชั้นสองค่ะ
และอาหารการกินล่ะคะ
อ๋อซื้อที่ตลาดมาตุนไว้ที่บ้านนะคะแถวนี้ไม่ค่อยมีของมาแจกด้วยพี่ไม่รู้เป็นอะไร ส่วนมากเขาจะไปแจกแต่รอบนอกแต่ตรงนี้ไม่มีมาแจกเลย
ตลอดสองข้างทางนะคะที่ดิฉันไปสำรวจมาของซอยวัชรพลค่ะพบว่าประชาชนจำนวนมากที่อยู่ในบ้านจัดสรรนั้นยังคงยืนยันว่าจะขออยู่ในบ้านต่อไปขณะที่น้ำนั้นบางส่วนค่ะเริ่มลดลงบ้างแล้วนะคะแต่สิ่งที่เราพบมากขึ้นก็คือขยะกองโตอย่างเช่นสองข้างทางที่เรากำลังผ่านนี้ก็มีขยะเช่นกันค่ะ การสัญจรไปมาในถนนวัชรพลค่ะยังคงไม่สะดวกต้องอาศัยเรือและรถขนาดใหญ่ขนาด6ล้อขึ้นไปเนื่องจากบางจุดค่ะปริมาณน้ำนั้นยังคงสูงและก็เน่าเสียซึ่งบ้านบางหลังที่อยู่ในซอยลึกเข้าไปและไม่มีเรือพวกเขาก็แทบจะตัดขาดกับโลกภายนอกขณะนี้ค่ะบางคนเริ่มมีปัญหาด้านสุขภาพแล้ว